สวัสดีค่ะ มาพบกับบ้านสวนชาวดินอีกแล้วนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะคะสามารถแอดไลน์นะคะ ไอ ดี ไลน์ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะคะ และ ถ้าสนใจติดต่อทางโทรศัพท์นะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก เจ็ด หก สี่ เจ็ด สอง สาม นะคะ วันนี้จะพามาชมนะคะบอนสีในตำนานอีกหนึ่งตัวนะคะ นั่นก็คือชายชลนะคะ ชายชลของสวนเราจะเป็นไซส์แม่พันธุ์กระถางหกนิ้วนะคะ จำหน่ายอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท จัดส่งไปรษณีย์ไทย ค่าจัดส่งเหมาเหมา อี เอ็ม เอส นะคะ ร้านเรายังไม่มีบริการปลายทางนะคะ ค่ะ นี่อันนี้นะคะ ลูกค้าสามารถสั่งได้เลยนะคะ เป็นกี่ต้นนะคะ เราจะคัดต้นที่มันสวยๆให้นะคะ ตัวนี้กระถางหกนิ้วเป็นไซส์แม่พันธุ์นะคะ แดงสวยเลยนะคะ อ่า หรือจะเป็นบางต้นนะคะ ก็จะมีหน่อแล้วแบบนี้นะคะ เป็นไซส์แม่พันธุ์ทุกต้นเลยค่ะนะคะ ท่านใดสนใจสามารถนะคะ โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก เจ็ด หก สี่ เจ็ด สอง สาม นะคะ หรือจะ แอดไลน์นะคะ ไอ ดี ไลน์นะคะ ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะคะ นี่นะคะ ก่อนจะจากไปนะคะ คลิปนี้ขอฝากนะคะ ทุกท่านติดตามนะคะ ชายชลป้ายเขียวนะคะ นี่ ตัวนี้กำลังทำจำนวนนะคะ เดี๋ยวจะมีมาจำหน่ายนะคะ น้องจะเป็นพื้นเหมือนกันกับป้ายแดงนะคะ แต่ว่าเขาจะมีป้ายสีเขียวมาเนาะ เป็นชายชลแผงป้ายเขียวนะคะ ฝากติดตามนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ บ้านสวนชาวดินขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ